วันนี้จะมาเปิดผมให้ดูนะคะว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตุ้ยจะพามารีวิวนะคะ หลังจากที่ดื่มน้ำกระชายไปแล้ว1เดือนนะคะว่าจะแก้ผมหงอกได้หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันนะคะ ว่าเราทำน้ำกระชายกันยังไงนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีกระชายนะคะ ในถ้วยนี้คือกระชายนะคะ แล้วก็มีมะนาว น้ำผึ้งนะคะ ถ้าไม่มีน้ำผึ้งใช้น้ำตาลแทนก็ได้ แล้วก็มีน้ำสะอาด แล้วก็เครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นน้ำค่ะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ กระชายนะคะ กระชาย ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย เสร็จแล้วก็น้ำสะอาดนะคะ 1 แก้ว 2 แก้ว 2 แก้วนี่ก็ประมาณ 500 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ ปั่นผสมกันเลยค่ะ ปั่นไปเลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลย ปั่นเสร็จแล้วก็เทกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ เอาแต่หัวเชื้อมัน หรือว่าใครจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ มันก็จะกรองได้ดีกว่า ค่ะ คั้นนะคะ คั้นเอาจนแบบ น้ำไม่ออกจากกากแล้วนะคะ ให้กากมันแห้งเลยนะคะ เราจะเอาหัวเชื้อมันจริงๆนะคะ ค่ะ ตักฟองออกให้หมดนะคะ เพราะว่าฟองมันอาจจะทำให้มีรสชาติขมนะคะ ตักฟองออกหมดแล้ว เราก็เทใส่โหลนะคะ สูตรนี้ เก็บเอาไว้ได้1เดือนนะคะ เก็บเอาไว้ได้เป็นเดือนเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ส่วนวิธีดื่มนะคะ ก็ตัก น้ำกระชายนะคะ หัวเชื้อกระชาย ใส่ไปในแก้ว 3 ช้อนโต๊ะ 2 3 นะคะ เสร็จแล้วก็มะนาวนะคะ น้ำมะนาวบีบลงไปเลย สูตรนี้เอาไว้ทำ ดื่มทุกเช้านะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะทดสอบให้ดูนะคะ ตุ้ยจะดื่มทุกเช้านะคะ เป็นเวลา1เดือนนะคะ จะมาดูผลตอนท้ายนะคะ ว่าจะสามารถแก้ผมหงอกได้จริงหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำผึ้งก็ใช้เป็นน้ำตาลแทนได้นะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ใส่ไปสักครึ่งแก้ว แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ มะนาวจะเป็นน้ำที่ออกที่ทำให้เย็นนะคะ เราก็จะผสมกันนะคะ มันจะได้ลดความเผ็ดร้อนของกระชายลงนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ไปเติมรสชาติด้วย ถ้าชอบหวานอาจจะใส่ความหวานเพิ่มอีกก็ได้นะคะ ผสมรสชาติตามใจชอบเลย แล้วก็ดื่มทุกเช้านะคะ ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตุ้ยจะให้ดูนะคะ ผมหงอกของตุ้ยนะคะ เดี๋ยวจะแหวกให้ดูเลยนะคะ นี่คือก่อนนะคะ ก่อนที่จะดื่มน้ำกระชายนะคะ ผมหงอกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เปิดให้ดูเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ซึ่งผมหงอกจะเยอะมากๆเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาติ อร่อยค่ะ ออกแบบ กลมกล่อม กลิ่นกระชายนิดๆนะคะ มีกลิ่นกระชาย น้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ เหมือนแบบชามะนาวอะไรประมาณนี้ ที่แรกคิดว่าจะเผ็ดนะคะ นี่เคยลองครั้งแรกนะคะ คิดว่าจะรสชาติเผ็ดแต่รสชาติอร่อยนะคะ ทั้งความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ แล้วก็กลิ่นของกระชาย แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ มาผสมกัน รสชาติดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวตุ้ยจะดื่มน้ำกระชายทุกวันนะคะ เป็นเวลา1เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ้ยจะนำผลความแตกต่างมาให้ทราบนะคะ ตุ้ยดื่มมาแล้วนะคะ1เดือนนะคะ วันนี้จะมาเปิดผมให้ดูนะคะว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวให้เนเน่เป็นช่างภาพให้ภาพแรก เดี๋ยวให้ช่างภาพดูจากภาพแรกก่อนนะคะ มาดูภาพแรกก่อนจะเปิดหมวก โอเค
หงอกอยู่
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวจะให้เนเน่เป็นคนถ่ายผมหงอกให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจากดื่มน้ำกระชายไปแล้ว 1 เดือนนะคะ ว่าจะแก้ผมหงอกได้จริงหรือเปล่านะคะ
เนี่ย
โอเค เปิดแล้วนะจ๊ะ ทาดา ดู เป็นไง
ไม่น่าจะได้ผลมั้ง
<laughs>
โห
นี่ผล 1 เดือนนะคะ 1 เดือนเต็มๆที่ดื่มน้ำกระชายนะคะแหวกตรงนี้ นะ
ไม่ได้ช่วยหรอกมั้ง
ใช่ไหม เยอะกว่าเก่าใช่ป่ะ
เยอะก็เก่า
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวตรงไหน
เสียดายเสียเวลาไปแล้วเดือนหนึ่ง ฟู
นี่คือผลนะจ๊ะ หลังจากดื่มน้ำกระชายไปแล้ว ค่ะทุกคนคะตกลงแล้ว ก็น้ำกระชายนะคะ ดื่มไม่ได้ผลนะคะ ก็มีทางเดียวที่จะทำได้นะคะ ก็คือยาย้อมผมนะคะ ค่ะ ก็ตกลงต้องใช้ยาย้อมผมนะคะ น้ำกระชายก็ช่วยผมหงอกไม่ได้นะคะ แก้ปัญหาผมหงอกไม่ได้ ก็ช่วงที่ตุ้ยกำลังทดลองอยู่นะคะ ผมหงอกเยอะแล้วเราต้องไปทำงานก็จะโดนเพื่อนแซวบ่อยๆนะคะ เรื่องผมหงอกตุ้ยก็เลยใช้สเปรย์นะคะ สเปรย์ชั่วคราวนะคะ ฉีดตรงผมหงอกนะคะ ให้ปกปิดสีผมหงอกนะคะ อันนี้ตุ้ยใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ฉีดนะคะ ก็มีหัวฉีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีดลงไปตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เพราะว่าผมหงอกเยอะนะคะ ใช้แป๊บเดียวคือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้ก็แบบชั่วคราวนะคะ สระผมแล้วก็ออกเลยนะคะ ไม่ใช่แบบถาวรนะคะ ตกลงก็ไม่ได้ผลนะคะ แล้วก็เราต้องใช้ยาย้อมผมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนน้ำกระชายนะคะ ตุ้ยคิดว่าทางที่ดีเราก็ดื่มเป็นน้ำแก้กระหายได้นะคะ รสชาติของน้ำกระชายก็อร่อยมากๆเลย ผสมน้ำกระชายกับน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวนะคะ บีบลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ดื่มเย็นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็สรรพคุณของกระชายนะคะ ตุ้ยก็ไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ต Google ต่างๆนะคะ สรรพคุณของเขาก็เขาบอกว่าช่วยแก้วิงเวียนนะคะ ช่วยในเรื่องของการแน่นหน้าอกวิงเวียน แล้วก็ ช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงกระดูก ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ ช่วยแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆ แต่ว่าตุ้ยแนะนำนะคะ น้ำกระชายนะคะ เวลาทำแล้วนะคะ ควรจะดื่มเลยนะคะ ไม่ควรเก็บเอาไว้หลายๆวันนะคะ เพราะว่ามันจะตกตะกอน แล้วก็เวลามันตกตะกอนนะคะ แล้วเก็บไว้หลายๆวันมันจะ ความหอมของกระชายจะลดลง แล้วก็รสชาติของกระชายก็จะลดลงด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วตุ้ยก็จะไปย้อมผมนะคะ เพราะว่าผมหงอกเยอะมากๆเลย ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วเดี๋ยวตุ้ยจะไปหาคลิปดีๆนะคะ ข้อมูลดีๆต่างๆนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆทุกคนอีกนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ